บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูในรายวิชาศาสนา ในวันนี้นั้นเราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง สระตะนวีน สระคู่ สระซ้อน สระที่ครูได้กล่าวข้างต้น จะมี3สระด้วยกันก็คือสระที่1สระฟัตฮะตัยนี สระที่2ก็คือสระกัสรอตัยนี และสระที่3ก็คือสระดัมมะตัยนี ซึ่งในแต่ละสระนั้นจะมีการอ่านที่แตกต่างกัน และเขียนที่แตกต่างกัน ดังนั้นแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ
สระตะนวีน สระคู่ สระซ้อน สระคู่หรือสระซ้อน คือสระเดี่ยวเสียงสั้นทั้งสามนั่นเอง แต่มีสองอัน หรือมีเป็นคู่ หรือซ้อนกันอยู่ หนึ่งก็คือสระฟัตฮะตัยนี สองสระกัสรอตัยนี สามสระดัมมะตัยนี สระฟัตฮะตัยนี สระฟัตฮะตัยนี ถ้าเทียบกับภาษาไทยเท่ากับสระอัน และสระออน คือสระที่หนึ่งนะคะ สระอันจะอยู่บนพยัญชนะทั่วไป เช่น บัน นัน สองก็คือสระออน สระออนเนี่ยจะอยู่บนเฉพาะ8พยัญชนะเท่านั้น คือ คอน รอน ซอน ดอน ตอน ซอน กอน กอน สระกัสรอตัยนี สระกัสรอตัยนี ถ้าเทียบกับภาษาไทยเนี่ยเท่ากับสระอิน คือทุกที่พยัญชนะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ริน บิน ชิน สระดัมมะตัยนี สระดัมมะตัยนี ถ้าเทียบกับภาษาไทยเนี่ยเท่ากับสระอุน คือทุกที่ของตัวพยัญชนะเช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่นนะคะ ลุน วุน ฮุน การบ้าน ดอรอบัน ฟาอิลัน ฟูรูตัน ลากอวัน มะลากิน กอลามิน ฟะลากิน อาบิดิน มาจิดุน ซามิอุน กอซิรุน คอตอบุน
เป็นยังไงกันบ้างคะ จากที่ได้เรียนรู้ข้างต้นคะ สุดท้ายนะคะ คุณครูจะฝากการบ้านให้นักเรียนเนี่ยบันทึกคลิปวิดีโอเสียงแล้วส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะให้นักเรียนบันทึกวิดีโอเสียงหน้าที่คุณครูเขียนว่าการบ้าน แล้วก็คุณครูก็ได้อ่านให้นักเรียนฟังแล้วนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามแล้วให้นักเรียนเนี่ยบันทึกวิดีโอเสียงนะคะ ส่งมา โอเคค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์